เทคนิคการแกะลายแขนยาว สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พอดีมื้อนี้สิแกะลายสักวันที่ 25 26 27 ครับ อันนี้ลูกค้ามาจากสกลนครก็เลยมาเฮ็ดเทคนิคการก่อนที่แกะลายแขนยาวนะครับ ให้ลูกค้าเบิ่งนำสู่กันเบิ่ง กับลูกค้าแหน่ แล้วก็คนที่กำลังหัดสักแหน่ครับผม ว่าผมเฮ็ดจั่งใดนะ เทคนิคของผมเด้ ผมก็สิมาแบ่งปันเด้อบัดนี้ อันนี้ก็กรีดแล้วครับ ปริ้นออกมาได้ประมาณห้าหกแผ่นนี่แหละครับ อีกแผ่นหนึ่งมันบ่โดนก็เลยบ่เอามาติด ก็ได้ประมาณห้าแผ่นครับ อันนี้คือวัดขนาดกันเลยเด้อครับ ลูกค้าเพิ่นก็ขี่รถมา วางแบบตั้งแต่โดนแล้วล่ะ อยู่โตเมืองสกลนครบ่ครับ ห่างกันประมาณ 80 กิโล อันนี้สักลายนี่สักวันที่ 27 ครับผม มื้ออื่นสิเป็นลายสักมังกรก็แกะเรียบร้อยแล้วครับ สไตล์เดียวกันนี่แหละ ก็เป็นมังกรหลังใหม่แล้วครับ มื้ออื่นเนี่ย เดี๋ยวสิลงเส้นเต็มหลังมื้ออื่นเนี่ย อันนี้ก็ลงเส้นเต็มแขนคือกันครับ พอมีเวลาว่าง ผมก็แกะแล้วก็ อ๋อ พอดีคิดออกว่า แบ่งปันความรู้ให้บักค่าคนกำลังหัดสัก ก็เห็นถามเข้ามาหลายคนครับผม ก็เลยแบ่งปันเทคนิคกันเลยต่อไป ก็ลองเบิ่งเอาครับ นี่ล่ะ ปะติดปะต่อกันเอา ก็เทคนิคก็ตัดให้มันเสมอกัน ให้มันติดกันเลยครับผม แล้วก็ติด ติด ติด แล้วก็เอามาติดกันนี่ล่ะ ตามสไตล์ผมเด้อครับ อันนี้เป็นเทคนิคผมเด้ แล้วมันจะมีกระดาษใหญ่อีกอันใบหนึ่งครับผม เป็นกระดาษลอกลายเอามาจากร้านอยู่สว่าง ผมเอิ้นขายของชำเนาะครับ อยู่ร้านชานเนาะ ร้านชานครับผม ผมก็ลองคุยกับพนักงานขาย เพิ่นก็ว่าเป็นกระดาษลอกลายหั่นล่ะอ้าย ว่าซั่น ก็เป็นม้วนครับผม ม้วนละ 35 บาท ในนั้นมี 12 แผ่นครับผม เนี่ย พอติดกันแล้ว ผมก็สิตัดออกให้มันเป็นพอดีกับทรงแขน สิบ่ให้มันล้นนะครับ เวลาแกะลายมันก็สิแกะง่าย เบิ่งเอาครับ เบิ่งเทคนิคเด้อ ก็ขี้ซ้ายก็สิเคียงๆ ตานะครับ <laughs> ทางขี้ซ้ายครับผม ก็สิตัดออกแบบนี้ละ เนี่ย พอติดเทปกาวเรียบร้อยก็สิประมาณนี้ครับ แขนอ้ายเพิ่นประมาณนี้แหละครับ แขนซ้ายเด้อเนี่ย เนี่ยครับ เป็นงานซามูไร เป็นงานแก้ครับผม ลืมบอกว่าเป็นงานแก้ครับผม โอ้ จักเลียวจักเส้นครับผม อันนี้คือกระดาษที่ผมบอกว่าซื้อมาจากร้านชำเนาะครับ อันนี้สิเป็นเอามาฮองกับกระดาษ A4 เด้ผม บ่แม่นว่าผมลอกลายกับกระดาษ A4 เห็นบ่ครับ มันใส เห็นบ่ เวลาเฮาวางทับลงผิวหนังลูกค้า มันจะเห็นว่าเส้นติดบ่ติดอะนะครับ อันนี้ดีกว่าครับผม ดีกว่ากระดาษ A4 เพราะ A4 นี่มันมองบ่ทะลุครับผม เนี่ย ผมก็สิเอามาแมะๆ วางไว้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มันดีๆ ครับผม แล้วก็เอาเทปกาว เทปใส ติดคือเก่าครับ พอติดแล้วก็ตัดออกคือเก่า ตัดออก ตัดออกเรียบร้อย ให้มันแบบ มาแกะได้สะดวกนะครับ เนี่ย ติดกันแล้วเนี่ย อันนี้มันจะเป็นสองแผ่นติดกันเด้ A4 นี่ผมสิบ่วางลงผิวหนังลูกค้าเด้อครับ สิเอาแผ่นที่สองที่มาวางมานี่ล่ะ วางลงไอ้ผิวหนังลูกค้าเวลาสักนะครับเนี่ย A4 นี่ผมสิดึกถิ่มเข้าป่าเลยต่อไป แล้วก็ถิ่มคือกันครับ สักแล้วสิบ่เอามาติดแอ้มไว้นำฝาร้านนี่ครับผม มันสกปรกบ่แม่นหยังดอก อันนี้สไตล์ผมเด้อ ความคิดผม ก็นี่แหละครับ มันสิเป็นแบบนี้ละ ก็ใส่ไอ้แนวฮองแผ่นใหญ่ๆครับ ส่วนกระดาษลอกลายก็เป็นสปิริตครับผม ซื้อมาเป็นกล่อง กล่องหนึ่งมี 100 แผ่นเนาะ หลายคนก็ถามว่าเอากระดาษเหลืองๆใสๆ มาแต่ไส เนี่ยครับ เนี่ย ของดี อันฉีกแล้วอย่าไปกำถิ่มลงถังขยะเด้อ แผ่นสีเหลืองๆนี่ครับ นี่ของดีนะครับเนี่ย สีขาวก็ใช้ได้เนี่ย สีเหลืองส่วนมากผมจะใช้สีเหลือง เนี่ย มันใสครับผมเนี่ย มันสิมีสองหน้าดอก เอาหน้าที่มันๆเนี่ยติดกับกระดาษ A4 อันหยาบลงผิวหนังลูกค้าเนี่ยครับ สอดใส่ข้างล่างเด้อครับ แล้วก็แกะ ที่ผมใส่อันใหญ่นี่คือสิบ่อยากใส่อันน้อย เพราะว่ามันยาวนะครับ ยังบ่ได้แกะหลายเทื่อเนี่ย ใส่โทรศัพท์เบิ่งนำครับ ความละเอียดมันยังหลาย เนี่ยก็แกะ ก็ขี้ทรายคือกันครับ เคียงๆเนี่ย ก็สิเบิ่งนิดนึง เพราะว่าคลิปมันสิยาวเกิน 5 นาทีครับผม ถ้าโดนหลายคนที่ขี้คร้านเบิ่ง บ่อยากเบิ่งเข้าไป <laughs> เว้ากันตรงๆนี่แหละครับ คนบ้านๆเฮาเนาะ บ่ต้องอ้อมค้อม บ่ต้องเว้าให้มันดูดีหลาย ขี้ทรายครับผมนี่ ขี้เคียงตาเด้อ เวลาผมสักผมหยังก็ได้ เนี่ยครับ ถ้าแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เด้ จักเส้นน้ำเส้นจริงครับ หลายครับ งานนี้ออกสไตล์งานเร็วครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วเส้นจริงนี่สัดส่วนหน่อยครับ เส้นน้ำสิหลาย มังกรเนี่ยเป็นเส้นน้ำเบิดเลยครับเนี่ย เพราะว่าผมแกะเป็นเส้นเนี่ย คือว่าให้มันฮู้ว่าเจ้าของสิเฮ็ดงานเป็นหม่องใดหม่องใดนะ เนี่ย นี่เป็นมังกรสักมื้ออื่นครับผม มาจากสกลคือกัน มาจากสกลสองมื้อติดแล้วครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน 9 โมงเช้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ